ปัจจุบันเนี่ยนำมารักษาเกี่ยวกับเรื่องแผลซะส่วนใหญ่เลยครับแผลเนี่ยคือเป็นเซลล์เป็นเนื้อเยื่อที่ขาดเลือด นะครับก็พอเขามีออกซิเจนเข้าไปมากขึ้นมันจะมีเส้นเลือดฝอยเกิดใหม่เนี่ย ขึ้นมา ก็ทำให้เซลล์บริเวณที่ขาดเลือดเนี่ยมันมีออกซิเจนเข้าไปถึงได้ก็เกิดการหายของแผลขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นแผลต่างๆที่เวลาที่เราซ่อมแซมมันไปครับคือมันต้องใช้ออกซิเจนเข้าไปเป็นเหมือนแบบ ไปช่วยแปะๆมันอย่างเงี้ยเหรอมัน
เป็นสารตั้งต้นให้ร่างให้เซลล์เขาสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาได้
อ๋อ
ครับผม
โอเค
ต้องมีออกซิเจนที่เพียงพอ
เข้าใจละเหมือนดูแบบการ์ตูนมาเวลเนาะที่แบบ <laughs> โดนมีดบาดแล้วมันค่อยๆรักษาขึ้นไปอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นตัวที่แบบทำให้มัน
ใช่ครับ
ได้เร็วขึ้น
ให้มันเร็วขึ้นใช่
เพราะปกติเรามีออกซิเจนสมมติว่าโดยชีวิตทั่วๆไปเราได้1ส่วน แต่ว่าอันเนี้ยมันเข้าไปถึง20 เท่า
ฮะ 20 ส่วนใช่
เพราะฉะนั้นแปลว่าทุกอย่างมันจะเร็วขึ้น20เท่าเลยไหมครับหรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น
จริงๆ แล้วแต่สารเซลล์ตั้งต้นด้วยครับแล้วแต่ว่าความขาดเลือดมากน้อยเท่าไหร่ด้วยครับแต่เยอะขึ้นกว่าปกติแน่นอนเราหวังผลที่ให้เกิดเส้นเลือดฝอยเกิดใหม่เพื่อที่จะให้มันมีเซลล์เกิดใหม่ได้เร็วขึ้นกระบวนการนี้อย่างน้อยต้องใช้ประมาณสักเกิน10 ครั้งขึ้นไป
เราทำได้วันละกี่ครั้งครับคุณหมอ
แม็กซิมัมเลยเนี่ยเช้าได้เย็นได้ห่างกัน8 ชั่วโมงได้
โอ้ยอย่างนั้นก็โอเคอย่างนั้นก็10วันก็พอได้
แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่แนะนำแบบนั้นครับก็เป็นวันละครั้งกำลังดี
เพราะฉะนั้น อาการยังไงที่ควรมาหามากๆครับคุณหมอเช่นแบบโดนรถชนมา อาการเยอะไหมถึงจะมาหาได้
ถ้าแบบเป็นบาดแผลจากอุบัติเหตุเงี้ยนะครับสมมติมันมีบริเวณที่เนื้อเยื่อมันเสียหายหลุดลอกไปเยอะเลยเนี่ยถ้าเราใช้ภาวะปกติให้ร่างกายสร้างเซลล์ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาหลักเดือนบางทีหลักปีหรือบางทีก็ไม่มีทางปิดเลยจะต้องมีการโยกเนื้อจากบริเวณอื่นมาปะ
แล้วพอเป็นแบบนั้นนานๆมันจะกลายเป็นแผลเป็น ไหมครับ
มันจะมีข้อแทรกซ้อนขึ้นมาครับแผลจะติดเชื้อมีความผิดปกติความพิการของบริเวณนั้นได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีทำให้แผลเขาปิดเร็วมันจะดีกว่าครับก็เลยมีการนำเรื่อง
อ๋อ
hyperbaric oxygen มาใช้กับแผลอุบัติเหตุด้วย
ครับ แล้วเช่นแผลไฟไหม้ล่ะครับ
ครับ เหมือนกันครับแผลไฟไหม้ก็ทำให้เนื้อเยื่อหลุดลอกไปเป็นพื้นที่ผิวส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามีออกซิเจนมาเซลล์ก็จะขึ้นเร็วขึ้นแผลก็จะหายเร็วขึ้น
มาช่วย